สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาสวนอีกแล้ว จ้ะ
Be careful that one there, look.
โอเค จ้ะ ก็ขนพวกดินจ้ะ ดินที่ซื้อเอามาสวนจ้ะนะ ดินที่ซื้อแล้วก็ ผักยังไม่ออกมาเพื่อนๆนู้นเอาออกมากลางๆเดือนพฤษภาจ้ะ ก่อนพี่แอนดี้จะไปวิ่ง ก็ใช้งานให้เต็มที่จ้ะ อ่าวางตรงนั้นแหละ ก็วางในนี้จ้ะ หมดยัง
No.
หมดยังถามเขา ที่ไหนได้ตั้งเก้าถุงเพื่อนๆเอ้ย เก้าถุง
This one's different.
แต่วันไฟ จะจะ
Don't help.
turn on เออไว้ตรงนั้นแหละ ดีถามบอกว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่เหมือนกันจะไว้ให้ตรงไหนวางไว้เทินๆกันนั่นแหละจ้ะ ตรงนั้นก็กล่องเกิ่งจ้ะ อุปกรณ์
There you go.
Thank you.
That's it.
สวัสดีครับ
So Andy Cap.
นู่นนะวันนี้บอสก็มาส่งจอยจ้ะ จอยก็จะอยู่สวนสักครู่ บอสก็เดิน ตรวจสภาพ อันนั้นของพี่แอนดี้เขานะเพื่อนๆนู่นนะเขาอะ
Listen.
อ่า Catherine and Carl coming. He get the food, everything go the allotment. He moving.
All right.
And this one he want to going with vegetable. You see the food over there. อืม
Never seen it so empty.
What our
Yeah.
empty, darling. อืม
Mm.
เอาละ
I remember putting this up.
อืม
Nightmare.
<laughs> อันนี้บอกว่าตอนต่อไอเนี่ย โอ้ย ยากมากเพื่อนๆ
Oof.
Rhubarb coming up now.
Right.
Strawberry go everywhere เด้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจากวันนี้เข้าสวนอีกจ้ะนะ เข้าสวนจอยก็จะ จะถากตรงนี้จะถากแล้วก็เอาปุ๋ยจ้ะ เอาปุ๋ย จอยลองซื้อปุ๋ยในอินเทอร์เน็ตมาจ้ะ คล้ายๆปุ๋ยยูเรียเพื่อนๆนะเอามาใส่ดอกไม้กับ ผลไม้ที่ว่าเอาไว้กินลูกอะจ้ะนะ จอยก็ได้ไอ้นี่เข้าไปสักพักนี่เข้าไปในบ้านอุโมงค์ ไปไอ้นี่จ้ะไปผสมดินกับพวก ไอ้ กระดูกปลาไอ้ปุ๋ยขี้ไก่จ้ะนะ คือต้องผสมเอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าช่วงประมาณเดือนพฤษภาจ้ะพฤษภากลางๆเดือนจอยถึงจะมาปลูกพวกผักพวกมะเขือพวกมะระจ้ะนะตอนนี้ก็คือเตรียมดินจ้ะตรงนี้จอยก็จะถากหน่อยถ้าว่าไม่ถากกับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะ หน้าร้อนอ่ะมันจะยาวแล้วมันจะออกดอกนะหญ้ามันก็จะปลิวไปทั่ว ไปงอกทั่วเพื่อนๆนะจอยเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบอะไรรกๆอะจ้ะนะก็เลยจะมาถากมาถางนิดหน่อยจ้ะนะ น่าจะก็ขนดินมาเมื่อเช้าก็เห็นพี่แอนดี้ขนดินมานั่นแหละจ้ะนะขนดินที่จอยซื้อมาเพื่อเอาไว้มาปลูกมะเขือจะจะลองปลูกมะเขือปีนี้ว่าจะได้กินลูกไหมเพราะว่าจอยปลูกมาสามสี่ปีเนี่ยคือมะมะเขือเปราะไม่เคยได้กินลูกเลยเพื่อนๆ พอ เริ่มออกดอกมันก็ถึงหน้าหนาวเนาะ พอเริ่มออกดอกก็หน้าหนาวอย่างเงี้ยบางทีออกออกดอกเต็มต้นเพื่อนๆร่วงหมดจ้ะนะ อากาศอาจจะร้อนเกินไปในบ้านกรีนเฮาส์มีพี่พี่หนิงเนาะขอเอ่ยชื่อนะพี่หนิงช่องที่ว่าจอยแชร์ที่ว่าพี่เขาปลูกผักในอังกฤษนะจ๊ะ แกปลูกได้ดีมากเพื่อนๆนะใครที่ที่อยู่อังกฤษไปติดตามคลิปแกได้นะวิธีแกทำทำให้ละเอียดมากเลยแล้วแกให้คำปรึกษาที่ดีมากจ้ะนะ โอเคจ้ะเดี๋ยวจอยจะถากตรงนี้นิดนึงนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะจอยก็ได้ถากถางได้แค่นี้จ้ะดินมันเหนียวเกินนะเพื่อนดินมันแฉะ มันเหนียวเนาะ ดูในกรีนเฮาส์จ้ะ ต้นไชเท้าก็ เริ่มโตแล้วจ้ะ อันนี้คาวตองของฝรั่งนะเพื่อนๆนะ กุ้ยช่ายก็กำลังงามจ้ะใบบัวบกอินเดีย อันนี้สตรอเบอรี่เพื่อนให้มาจากก็ราสเบอรี่พันธุ์สีเหลืองเห็นเพื่อนบอกนะอันนั้นพันธุ์สีแดงจ้ะ นี่ต้นหอมจ้ะเพื่อนๆหอมแดง ขึ้นแล้วจ้ะ นี่ก็ตะไคร้ไม่ตายจ้ะ ส่วนนี้ก็งามงาม งามเนาะ อันนี้ก็ เก็บกินได้เรื่อยๆจ้ะ ใบบัวบกก็ไม่ตายนะเพื่อนๆใบบัวบกไทยเนี่ยกำลังฟื้นจ้ะ เนี่ย เองเขาจะตัดหญ้านะเพื่อนๆนะตัดหญ้า อันนี้ก็ เห็นไหมเพื่อนๆกำลังขึ้นจ้ะไอ้นี่กุ้ยช่ายจ้ะกุ้ยช่ายไทยนั่นแหละจ้ะ นะนี่ แทงขึ้นมาแล้วจ้ะ ดูถึงโน้น แล้วก็เพื่อนจอย ฝั่งนี้กำลังสตาร์ทเครื่องก็เพื่อนจะไม่อยากไปเอากล้องถ่ายเขานะ อันนี้ดอกไม้จ้ะ อันนี้ดอกไม้จะสวยจ้ะนะ เนี่ยดอกอันนั้นก็สวยเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ก็ใส่ปุงใส่ปุ๋ยด้วยจ้ะเนี่ย กูดเบอร์รี่ อันเนี้ยรูบาบ กำลัง แตกเลยจ้ะ เนี่ยไปกินใบมันจ้ะนี่ใบมันยังเล็กอยู่นะยังกินไม่ได้ ต้องรอให้ใบแบบ ใหญ่ๆก่อนจ้ะ นี่ก็รูบาบจ้ะ รูบาบทั้งนั้นเลย เพื่อนจอยเขาพาเด็กวัยรุ่นมาตัดหญ้า อันนี้ที่จอยถากทางวันนี้ได้แค่นี้จ้ะ ดินมันเหนียวเพื่อนๆเอ้ย ดินมันเหนียว ในนี้จอยก็ได้พรวนดินไว้แล้วนะเพื่อนๆนะ พรวนดุงพรวนดินเรียบร้อยจ้ะ พรวนดินรดน้ำก่อน รดน้ำละ นี่จ้ะ เตรียมดินให้พร้อมไว้ปลูกมะระจ้ะ จะปลูกมะระในนี้ก็ต้องเตรียมดินจ้ะนะ เตรียมดงเตรียมดินให้พร้อม พอถึงเวลาจะได้ปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆนะ ก็ถากทางนิดนึงข้างนอก เขาตัดหญ้าเพื่อนๆมันเลยเสียงดัง ร้อนมากเลยวันนี้ มาตั้งแต่เช้าเลย อันนี้จนบ่ายโมงยังไม่ได้กลับบ้านเลยจ้ะ กินแต่น้ำนะยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวจะ เดินกลับบ้านจ้ะ เดินกลับก็ หนึ่งโลครึ่งจ้ะนะ หนึ่งกิโลครึ่ง เดินกลับ น่าจะถ้าพี่แอนดี้ เลิกวิ่งเร็วก็อาจจะมารับจ้ะ ร้อนมากเพื่อนเอ้ย ส่วนดิน ส่วนดินจอยก็ เอาวางไว้อย่างนี้จ้ะนะ ก็ถากถางนิดๆหน่อยๆจ้ะ นู่น ข้างบนนู่นนะจ้ะ ข้างสวนเขาก็ตัดหญ้าเอานะเพื่อนๆเขาไม่มาถากของจอยหรอก เขาจะเขาจะ ตัดเอาจ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ บายค่ะทุกคน